แรกนะครับผม BNB Chain ได้ทำการ burn เหรียญ BNB ไปกว่า 1.8 ล้านเหรียญใน quarter แรกของปีนี้นะครับ โดยมีมูลค่ากว่า 740 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับผม ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับผม Binance ประกาศว่าการ burn แต่ละ quarter เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับกำไรของ Binance นะครับ แต่ว่าจะขึ้นอยู่กับราคา BNB แล้วก็ Activity ใน chain ของ BSC นะครับ ข่าวต่อมานะครับผม Sandbox กำลังมองหา Funding หรือทุนกว่า 4 billion ดอลลาร์นะครับ โดยไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับผม ทาง Sandbox เนี่ยได้ระดมทุนไปกว่า 93 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับผม ที่นำโดย SoftBank Vision Fund 2 ในเดือนครับผม โดยการระดมทุนครั้งนี้จะเน้นเป็นในการลงทุน Crypto Asset แล้วก็ Metaverse นะครับ ตอนนี้นะครับ Sandbox กำลังมองหาทุนกว่า 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อมาลงทุนในด้านของ NFT Gaming โดยไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับผม บริษัทหลายบริษัทได้เข้าซื้อ land หรือที่ดินบนตัวของ Sandbox นะครับผม อย่างเช่น Adidas AG Retailer Carrefour SA และ Warner Music Group นะครับผม โดยทาง Warner Music Group เนี่ยจะทำการแผนว่าจะจัดคอนเสิร์ตของตัวเองเนี่ยบนแพลตฟอร์มบนที่ดินของตัว Sandbox นะครับผม และตอนนี้ Snoop Dogg ได้ทำการปล่อยมิวสิกวิดีโอที่ถ่ายทำบน Metaverse ของบทเพลงของเขาเองชื่อว่า House I Built นะครับ House I Built นะครับ อันนี้ก็คือมิวสิกวิดีโอของ Snoop Dogg ครับผมที่ถ่ายทำบน Metaverse นะครับผมข่าวต่อมานะผม MetaMask ได้ทำการเตือนนะครับว่า iCloud เนี่ยมีการถูก phishing scam หรือการแฮ็กนะครับ ขอบอกก่อนนะครับว่าการที่ iCloud เนี่ย backup ข้อมูล MetaMask ของเราไว้บน cloud เนี่ยมันหมายถึงว่าตัว iCloud เนี่ยสามารถบันทึกข้อมูลรหัสการเข้า MetaMask ของเราไปได้เนาะซึ่งถ้าเกิดว่ามีการแฮ็กหรือการ phishing scam ขึ้นมาเนี่ยจะทำให้แฮกเกอร์เนี่ยสามารถรู้รหัสการเข้าถึงกระเป๋า MetaMask ของเราได้นะครับ ซึ่งผมไม่คิดว่าเรามีความจำเป็นอะไรที่จะต้อง backup ข้อมูลเหล่านี้ลงไปใน iCloud เนาะ เพราะว่าเราใช้หลักๆก็คือ 2 ตัวเนาะ จะเป็น seed phrase กับตัวรหัสเข้า MetaMask ใช่ไหมครับ ตัว seed phrase เนี่ยเราจดไว้ในกระดาษอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้อง backup อยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วตัวรหัสเนี่ยเราก็จำอยู่แล้วนะ เพราะว่าเราก็ใช้เข้าทุกวันอยู่แล้วนะครับ ผมว่าวิธีที่แก้ที่สุดก็คือการปิด backup ลงไปใน iCloud เฉพาะของตัว MetaMask เนาะเดี๋ยวผมจะมาสอนว่าการปิด backup บน iCloud เนี่ยทำยังไงเนาะเชิญชมได้นะครับในการปิด backup เนี่ยของเราจะเริ่มไปกันที่ setting ก่อนนะครับ พอเข้าไปที่ setting ปุ๊บเนี่ยเราเข้าไปที่ตัวApple ID ของเรานะครับผมแล้วก็เข้าไปที่ตัว iCloud พอเข้าไปตัว iCloud เสร็จเราเข้าไปที่ตรง Manage ครับ แล้วก็คลิกคำว่า Backup นะครับผมแล้วก็คลิก ตรง iPhone ของเราเนาะโทรศัพท์ของเรานะผมแล้วก็ รอมันโหลดสักพักหนึ่งแล้วเราก็หา แอปที่มีชื่อว่า MetaMask แล้วเราก็ ปิดไปเนาะก็จะแทนการปิด การ backup ข้อมูลของเรา backup ข้อมูล MetaMask ของเราลงบน iCloud นะครับ ก็หมดแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเนาะแล้วเจอกันในคลิปต่อๆไปทุกวันนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ